เอาล่ะทีนี้ฉันจะพาคุณนะคะไปยังถิ่นของฉันคุณรู้ไหมดิฉันเนี่ยเป็นชาวเกาะสีชังคนหนึ่ง
อืม ไปไหนคะ จริงเหรอ
เขามีพิธีการรำลึกหนึ่งร้อยปีชาวเกาะสีชังนะคะไปถวายเป็นราชสักการะพระปิยมหาราชนะคะบรรยากาศที่งานเป็นยังไงบ้างย้อนยุคกันเลยค่ะที่นู่นนะคะโดยผู้ร่วมงานเนี่ยต้องแต่งกายย้อนยุคสมัยรัชกาลที่สี่
อ๋อ
ห้า แล้วก็หกค่ะหรือว่าแต่งกายด้วยเสื้อผ้ามันแบบหลากสีเพื่อที่จะกระทำพิธีบวงสรวงเสด็จพ่อรอห้ารำลึกถึงวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผู้ทรงสร้างพระจุฑาทุชราชฐานซึ่งเป็นพระราชวังกลางทะเลแห่งเดียวในประเทศไทยนะคะนับได้ว่าเป็นเกาะที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์เป็นอย่างมากเลยเนื่องจากเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์ไทยถึงสามรัชกาลด้วยกันก็คือรัชกาลที่สี่ ห้า แล้วก็รัชกาลที่หกค่ะซึ่งภายในงานมีกิจกรรมมากมายอย่างเช่นการแสดงดนตรี House Band นะคะณบริเวณชายหาดริมทะเลการประกวดการแต่งกายย้อนยุคหนึ่งร้อยปีเกาะสีชังแล้วก็การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านรำสี่ภาคการแสดงนาฏยสารารวมถึงหุ่นละครเล็กโจหลูด้วยแต่ละอย่างน่าสนใจทั้งสิ้นเลย
นี่ศิลปวัฒนธรรมนะคะ